นะครับ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเดินทางเองไปกับกรุ๊ปเนี่ยเวลาที่โหลดกระเป๋าไปแล้วรบกวนท่านยืนรอ5 นาทีถ้าไฟไม่แดงขึ้นท่านก็เดินไปสบายๆแต่ถ้าไฟแดงเนี่ยเขาจะเรียกกระเป๋ากลับแล้วก็เรียกเจ้าตัว นี่คือสาเหตุที่ทุกวันนี้นะครับเวลาเราทำกรุ๊ปเนี่ยเราต้องเรียกผู้โดยสารไปโชว์ตัวเวลาโหลดกระเป๋า เมื่อก่อนนี้อย่างพวกผมยังช่วยโหลดแบบเอาวางเลยนะครับเดี๋ยวผมโหลดให้เลยเป็นกรุ๊ปเดี๋ยวนี้ยากแล้วต้องโชว์นะฮะ เรามีเจ้าหน้าที่จากทาง Perfect นะครับมาร่วมบริการดูแลทุกท่านด้วยนะครับก็คือผมขออนุญาต พี่เอคุณเอนะครับอยู่
พี่ เอหาแมงสาบอยู่
อ้าวทำไม <laughs> พี่เอนะครับกับคุณจีวานะครับที่ถือกล้องวิดีโออยู่สองท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้
<laughs> ชีวาครับผม
เจ้าหน้าที่สตาฟของ Perfect ทั้งสองท่านนะครับ
ขอเสียงหน่อยครับ
เหรอฮะ งั้นไม่ต้องโชว์แล้วมั้งเพราะพี่เอคนเดียวก็นั่งคุยเหมือนเป็นไกด์เลยอยู่ที่สนามบินนะ <laughs> นะฮะว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลานะครับพอมาเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของเวลาสิงคโปร์เร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นรบกวนทุกท่านหมุนนาฬิกาเป็นเวลาของสิงคโปร์เลยเพราะว่า3 วันนี้เราจะนัดหมายเป็นเวลาของสิงคโปร์นะครับเร็วกว่าประเทศไทย1 ชั่วโมง นะครับขอความกรุณาครับตั้งเลยอย่าไปทดเวลานะครับเพราะผมเคยลูกค้าหาย1 ชั่วโมง เนื่องจากเขาไปทดแล้วลืม
เชิญเลยครับ ด้านนู้นเลยครับ
ข้ามถนนเลยครับข้ามถนนเลย
สุดตายค่ะ
วู้ รักเด็กรักเด็ก พี่เจริญรักเด็กเด็กพาณิชย์ โอ้
กล้องนะครับ1 2 3ยิ้มไปเรื่อยๆนะครับ
เอาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
มีครับแต่เอาไว้ถ่ายอีกวันนึงครับ
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อย รักเด็กครับรักเด็กรักเด็ก
นะครับ รักนะเด็กโง่
ล้างจริงเลยเด็กพาณิชย์เนี่ย
ครับ1 2 3ไปเลยครับด้านนี้เลยนะครับ ไปด้านนี้นะครับ ครับ
สมมุติว่าเหมือนกับเดินผ่านฮาร์เบอร์บริดจ์ที่ซิดนีย์
<laughs>
唔翻噶啦。
เดินไปอีกครับ เดินเข้าไปข้างใน
นั่นนั่นสวยดีนะเนี่ย มันเป็นอะไรอย่างนะ
ทุเรียน มันเป็นในโรงละครครับ
ฮะ
โรงละคร
สวยนะ
ยังหาไม่เจอเลย
ในสิงโตอ่ะ
สิงโตไปทางปุ้น อันนี้มันเป็นทุเรียน
สวัสดีครับ
Welcome to
สิงคโปร์
Singapore.
สิงคโปร์
ถ่ายรูป500
โอ้หลายร้อยแล้วเนี่ย
นะครับ
เอาฝากกล้องไว้นะครับ ฝากกล้องไว้ครับ
รบกวนนิดเดียวอย่าบังตัวหนังสือ
พี่ถือ
ซ้ายขวาชิดหน่อยนะครับ แล้วก็อย่าบังตัวหนังสือนะครับ
ข้างหลังได้ยืนได้อีกนะครับ ข้างหลัง
พี่เบนไปยืนตอนที่สอง
ฝากได้ครับ
กันเลยครับเดี๋ยว เห็นไหม
ไม่เห็นข้างหน้าเลยพี่
ทางนี้ก็ได้พี่เบนทางนี้ก็ได้ครับ
ไม่เห็นไดมอนด์เราต้องอยู่หน้าหน่อย
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ 1 2 3
กล้องนะครับ1 2ลูกนะครับ
ครับ
1 2
นะคะอยากจะเดินช้อปปิ้งแถวนั้นจะมีร้านขายของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถแบบว่าเดินซื้อของขายของที่เขาขายได้แต่สังเกตดูให้ดีนะคะว่าของที่นี่ส่วนมากแล้วจะไม่ใช่ made in Singapore นะคะจะเป็นของจีนอะไรเยอะของบางอย่างก็หน้าตาคล้ายๆกับที่เมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้น
เฮ้ย ยังมี
เริ่มถอดเสื้อนะเดี๋ยวเราถอดอีกนะ
ร้อน
ชอบมากเลยใส่ Uniquely Singapore ไปเอามาจากไหนเนี่ย
จิกจากองค์การท่องเที่ยว
นี่จะเป็นหัวซีวอล์กเกอร์สมัยก่อน